หันหน้าไปทาง ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะพระองค์พระองค์เนี่ยประทับ พระปฤษฎางของพระองค์เนี่ยไปทางต้นพระศรีมหาโพธิ์พระพักตร์ของพระองค์บ่ายหน้าไปทาง ทิศบูรพาทิศตะวันออกที่เนี่ย ไปทางนี้ หันหลังให้ต้นโพและหันหน้าไปทางนี้ เนี่ยเราก็หันหน้าไปทางที่พระพุทธเจ้าประทับตรงนั้นแล้วเราก็มารำลึกนึกถึงนะ ต้องมอบให้อาจารย์มหาบุญช่วยนะท่านจะสวดมนต์เพราะ
วันนี้เราก็ได้ฟัง ที่ไปที่มามโนปณิธาน วจีปณิธานแล้วก็สัจจาธิฐานที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้เรียกว่าพุทธการกธรรม เสริมนิดท่านพระอาจารย์มานพเล่าความละเอียดไป ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางแห่งโลก เราได้ยินพระสงฆ์ท่านสวดว่าชยันโตโพธิยาโมเลนะ เวลาโลกใบนี้ตั้งขึ้น จุดศูนย์กลางตัวนี้ตั้งขึ้นก่อนแล้วก็มีดอกบัวเกิดขึ้นห้าดอก พวกพระพรหมท่านเห็นดีใจปรบมือว่าโอ้กัปนี้เจริญกัปนี้เจริญเขาจึงเรียกว่าภัทรกัป ต้นไม้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องมาเกิดตรงนี้นะเกิดตรงนี้ เพราะอะไรจึงมาเกิดตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางแห่งโลก พระพุทธเจ้านามว่ากกุสันโธก็มาเกิดแล้วตรัสรู้ที่ตรงนี้ พระพุทธเจ้านามว่าโกนาคม พระองค์ก็มาตรัสรู้ที่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ส่วนพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะก็มาตรัสรู้ตรงนี้ พระพุทธเจ้านามว่าโคดมก็มาตรัสรู้ตรงนี้ต่อไปในอนาคตชื่อว่าศรีอริยเมตไตรโยก็มาตรัสรู้ตรงนี้ แต่ต้นไม้ที่ตรัสรู้ไม่เหมือนกัน อย่างพระพุทธเจ้านามว่ากกุสันโธเนี่ย ต้นไม้ตรัสรู้เขาเรียกว่าต้น ต้นอะไรอาจารย์บวรวิทย์ ต้นไม้ซึกไม้ซึก ทางพฤกษศาสตร์เขาเรียกว่าต้นก้ามปู
จามจุรีสีทองก็เรียกครับ
พระพุทธรูป
จามจุรีสีทองก็เรียก
อ่าเขาเรียกว่าจามมัจจรีก็เรียกทางบ้านโยมสุริมาศเรียกว่าต้นฉำฉา พอพระพุทธเจ้านามว่าปัทมุตตระไปนั่งแล้วได้ตรัสรู้ต้นฉำฉาชื่อว่าต้น
ไม่
โพ
จามจุรีสีทองไม่ใช่ต้นต้นต้นกามปูคนละต้น
ต้นกามปูจามจิรีต้นเดียวกัน
ต้นซึกตาหาก
อ่า
ใกล้ๆ
พระพุทธเจ้านามว่าโกนาคม ไปนั่งใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่านิโครธ นิโครธคือต้นไทร แล้วก็พระองค์ได้ตรัสรู้พระโกนาคมต้นไทรชื่อว่า ต้นโพ พระพุทธเจ้านามว่า กัสสปะไปนั่งใต้ต้นไม้ที่มีหนอนแมลงหวี่ด้านในเรียกว่าต้น
มะเดื่อ
อุทุมพร หรือต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อชื่อว่าต้นโพ พระพุทธเจ้าของเรานั่งตรัสรู้ใต้ต้นอะไรต้องถามโยมสาวนีแล้ว ต้นอะไรนะพระพุทธเจ้าของเรานะ เนี่ยในที่เราเห็นข้างหน้าต้นอะไรนะ ฮะเอาใครตอบ ห้ามให้มหาเอกตอบ พระพุทธเจ้าของเราไปนั่งใต้ต้นไม้ที่ม้าชอบกินใบเขาเรียกว่าต้นอัศพฤกษ์ อัศแปลว่าม้าพฤกษะแปลว่าใบ ต้นไม้ที่ม้าชอบกินใบแล้วก็ได้ตรัสรู้ธรรมต้นอัศพฤกษ์จึงชื่อว่าต้น โพ ต่อไปในอนาคตพระศรีอริยเมตไตร จะได้มาเกิดแล้วแล้วก็ได้ตรัสรู้ที่ตรงนี้ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระศรีอริยเมตไตรชื่อว่าต้น กากระทิงโอ้ข้างหลังเพราะมากตอบถูกคะแนนเต็มสิบเอาไปเลยนะ ต้นไม้กากระทิงชื่อว่าตรัสรู้เดี๋ยววันสุดท้ายท่านพระอาจารย์ดอกเตอร์บวรวิทย์จะให้รางวัลนะ จะแจกพระศักดิ์สิทธิ์เอาองค์ไหนเลือกเอา <laughs> เอาละญาติโยมนะ เราจะสมาทานศีลก่อนก่อนที่จะสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาดีกว่าไหมท่านพระอาจารย์ดอกเตอร์อาจารย์บวรวิทย์อาจารย์มนพ ญาติโยมหันหน้า